วันนี้นะคะเน่จะมาพาทำเมนูเจลลี่น้ำผึ้งค่ะ เดี๋ยวพอลูกค้าดื่มอะค่ะ ก็จะมีความได้เนื้อเยลลี่แบบทั้งแก้วเลย คือมันหวานหอมมากๆเยลลี่น้ำผึ้งอันนี้ดีมากนะคะทำขายเลยค่ะ สวัสดีค่ะใน Oriental Coffee นะคะค่ะสำหรับคลิปวันนี้ค่ะนี่ก็จะมาแชร์เมนูอร่อยๆนะคะ ไปเสริมเพิ่มในร้านกาแฟของเรากันค่ะ วันนี้นะคะเน่จะมาพาทำเมนูที่เราจะมีตัวเจลลี่น้ำผึ้งค่ะ เอาไป top หน้าต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นค่ะเดี๋ยววันนี้เน่จะมาแชร์วิธีการทำเจลลี่น้ำผึ้งกันก่อนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวพอเราได้เจลลี่น้ำผึ้งแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะไปใส่ในเมนูต่างๆ ได้เลยค่ะ เราอาจจะไปใส่ในน้ำผึ้งมะนาวโซดาชาน้ำผึ้งมะนาว หรือนมสดน้ำผึ้งหรืออะไรก็แล้วแต่พวกนี้นะคะ เราเอาตัวเจลลี่น้ำผึ้งของเราเนี่ยเอาไปเพิ่มมูลค่าได้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นทำเจลลี่น้ำผึ้งกันก่อนนะคะสำหรับเจลลี่น้ำผึ้งนะคะเน่ก็จะมีส่วนประกอบก็คือจะใช้เป็นน้ำผึ้งวันนี้เน่ใช้เป็นของดอยคำนะคะ และเน่ก็จะมีผงเจลาตินค่ะ ผงเจลาตินของแมกกาเลตนะคะ ก็เราก็จะมาทำส่วนผสมของเจลลี่น้ำผึ้งก่อนที่เราจะไปทำเป็นเมนูนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มต้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมตัวผงเจลาตินเอาไว้ก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้รอให้เขาเซตตัวในระหว่างที่เราทำน้ำผึ้งนะคะถ้าอย่างนั้นค่ะผงเจลาตินที่เราใช้นะคะเนี่ยใช้ที่ 30 กรัมค่ะ อันนี้ชั่งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ 30 กรัมนี่ใส่เลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะใส่น้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยค่ะที่ 90 ml นะคะนี่ก็ใส่เลยค่ะ น้ำธรรมดา น้ำเย็นก็ได้ น้ำอุณหภูมิปกติก็ได้นะคะ ใส่ลงไป แล้วเราก็ปล่อยให้เจลาตินเขาค่อยๆพองตัวนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะไปทำน้ำผึ้งกันค่ะสำหรับในส่วนของน้ำผึ้งนะคะ เน่จะมีอัตราส่วนที่เราจะทำตัวน้ำผึ้งอะค่ะ เน่ก็คือจะใช้น้ำผึ้ง 100 ml นะคะ แล้วก็จะใส่น้ำร้อนที่ 300 ml ค่ะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเน่จะใส่น้ำผึ้ง 100 ml มาก่อนนะคะ เน่ก็เทเลยค่ะ อันนี้คือน้ำผึ้งที่ 100 ml นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเน่จะใส่น้ำร้อนนะคะ น้ำร้อนที่ 300 ml ค่ะ นี้ 250 นะคะ เทลงไป แล้วก็อีก 50 ml ค่ะ เทลงไป คนให้น้ำผึ้งกับน้ำร้อนละลายเข้ากันนะคะ หลังจากที่เราคนน้ำผึ้งกับน้ำร้อนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะเอาตัวเจลาตินเนี่ยค่ะ ที่เราแช่น้ำเอาไว้นะคะ เขาก็เริ่มพองตัวแล้ว เอามาตักใส่เลยค่ะ แล้วเราก็คนให้เขาละลายนะคะ จริงๆกระบวนการนี้เนี่ยค่ะ คือเราจะไปทำที่บนเตาก็ได้นะคะ คือเราจะเปิดไฟให้แบบน้ำผึ้งร้อนๆก็ได้ค่ะ แต่ว่านี่คือใช้เป็นน้ำร้อนจัดๆแค่นี้ก็ได้แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็คนให้ตัวเจลาตินนะคะเขาเข้าละลายกับน้ำผึ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ก็จะมาหาพิมพ์ใส่ค่ะ เราก็หาภาชนะที่บ้านเรามาได้เลยค่ะ เอามาเทใส่ได้เลยนะคะ อันนี้เน่จะแบ่งเทเป็น2อันนะคะ เพราะว่าน้ำเขาจะได้ไม่สูงเกินไปอะค่ะ เดี๋ยวเราเวลาเราตัดเจลลี่เราได้ไม่ก้อนใหญ่เกินไปนะคะ เน่ก็เลยจะแบ่งเป็น2ถ้วย เรียบร้อยแล้วค่ะ แค่นี้เอง เสร็จแล้วเราก็ตักฟองออกนะคะถ้ามีฟองอยู่ตักฟองออกด้วย พอเราตักฟองเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้จะไปแช่เย็นนะคะ ก็เอาไปแช่ที่ตู้เย็นปกติได้เลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวพอเขาเซตตัวเป็นเจลลี่แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ โอเค ไปแช่เย็นก่อน โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เยลลี่น้ำผึ้งของเราก็เนแช่เย็นไปประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ ก็เซตตัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาตัดเป็นชิ้นๆกันค่ะ นี่ก็เอามีดมานะคะ เราจะตัดเอาเก็บเอาไว้ใช้งานค่ะ จริงๆแล้วอันนี้พลาดไปอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้เดี๋ยวแนะนำเอาไว้เลยค่ะสำหรับใครที่จะทำเยลลี่น้ำผึ้งนะคะแนะนำว่าให้เราอะค่ะหาเป็นถุงพลาสติกก็ได้นะคะ ถุงพลาสติก ที่เป็นถุงใส่กับข้าวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือเป็นแรปพลาสติกอะค่ะ เอามาแรปพื้นก่อนนะคะ เพราะว่าเยลลี่เขาอะจะได้ไม่เกาะติดถาดนะคะ เวลาที่เราเอาออกจะได้เอาออกง่ายๆ สวยๆค่ะ ได้เป็นก้อนสวยๆ อันนี้ก็เน่มาแนะนำในสิ่งที่ผิดพลาดนะคะ จริงๆแล้วถ้าเรามีอะไรรองเอาไว้หน่อยอะค่ะ ก็จะช่วยให้ ตัวก้อนเยลลี่เราเป็นชิ้นสี่เหลี่ยมสวยนะคะ อันนี้อาจจะไม่สวยได้ นี่ก็จะตัดเป็นชิ้นๆไว้ก่อนค่ะ เพื่อที่ว่าเดี๋ยวเราจะได้เอาไปไว้ใส่เครื่องดื่มได้นะคะ เห็นไหมคะว่าก็ทำง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ กับ การทำเยลลี่น้ำผึ้งนะคะ เอาไว้ใส่ในเมนูต่างๆ อันนี้ก็ถือว่าไม่ได้แย่นะคะ เยลลี่ของเราก็ไม่ได้ติดก้นถ้วยเท่าไหร่นะคะ โอเค ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ไม่ได้แย่ ตอนแรกกังวลค่ะ ว่ากลัวเยลลี่เราจะแบบติดถาดนะคะ เราจะเอาออกยาก เรียบร้อยค่ะ อันนี้นะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ได้มาเป็นเยลลี่น้ำผึ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เห็นไหมคะ เดี๋ยวทีนี้นะคะ พอเวลาที่เราทำเสร็จแล้วแบบนี้ค่ะ เราสามารถที่จะเอาไปใส่กระปุกแช่เย็นเอาไว้ใช้งานได้เลยนะคะถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวนี้จะชิมให้ดูก่อนนะคะ ตัวเยลลี่น้ำผึ้งที่เราได้มาเนี่ยค่ะรสชาติเป็นยังไงเดี๋ยวขอชิม1ชิ้นก่อนนะคะ คือ มีความหอมน้ำผึ้งแบบแล้วหวานแบบดีมากไปทำกันเลยค่ะเยลลี่น้ำผึ้งที่เป็นแบบ ทำง่ายมากๆเลยนะคะแล้วก็อันนี้ต้องบอกว่าสูตรนี้คือหวานหอมกำลังดีมากค่ะอร่อยอร่อยอร่อยสุดๆเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวเน่จะมาทำเป็นเมนู Honey Jelly Milkshake นะคะเอาเป็น2สูตรละกันค่ะเป็นสูตร16 ออนซ์กับ22 ออนซ์นะคะสำหรับวัตถุดิบที่เราใช้นะคะกับเมนูนมสดเยลลี่น้ำผึ้งปั่นค่ะนี่ก็จะมีนมสดรสจืดนะคะก็จะเป็นนมสดรสจืดของ M Milk ค่ะแล้วก็จะมีน้ำผึ้งของดอยคำค่ะมีนมผสมนะคะวันนี้เนี่ยก็ใช้เป็นของ B&F นะคะแต่ว่าถ้าหากว่าใครใช้เป็นนมผสมนมข้นหวานข้นจืดก็ใช้ที่ตัวเองใช้อยู่ได้เลยค่ะและเนี่ยก็จะมีผงปั่นนะคะของดาวินชีค่ะเดี๋ยวเน่จะมาเริ่มต้นที่แก้ว16 ออนซ์นะคะสำหรับสูตรแก้ว16 ออนซ์ค่ะเน่ก็จะใส่นมสดรสจืดค่ะลงมาที่6 ออนซ์นะคะ เราเทนมสดรสจืดใส่ลงมาก่อนค่ะ6 ออนซ์ เสร็จแล้วค่ะเน่จะใส่ตัว น้ำผึ้งนะคะตัวน้ำผึ้งสำหรับน้ำผึ้งนะคะเน่จะใส่ลงมาที่ครึ่งออนซ์ค่ะเดี๋ยวเน่ใส่น้ำผึ้งครึ่งออนซ์นะคะแก้ว16 ออนซ์นี่ค่ะให้นมเรามีความหวานน้ำผึ้งลงไปอีก แล้วก็นมผสม B&F ค่ะนมผสมเนี่ยจะใส่ลงมาที่1 ออนซ์ครึ่งนะคะหรือถ้าใครชอบหวานมากหวานน้อยก็ปรับสูตรเอาได้เลยค่ะถ้าไม่ได้ใช้เป็นตัวนี้เนี่ยนมข้นหวานข้นจืดก็คือนมข้นหวาน1 ออนซ์แล้วก็นมข้นจืดครึ่งออนซ์นะคะเท่านี้เองค่ะเราก็คนให้เข้ากันได้ แล้วเราก็มาเทใส่โถปั่นนะคะ นี่ก็เทใส่โถปั่นเลยค่ะ ถ้าหากว่าร้านที่มีผงปั่นนะคะเราก็ตักผงปั่นของดาวินชีเนี่ยค่ะใส่ลงมาที่1ช้อนได้เลยนะคะ1ช้อน ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ไม่เป็นไรค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำแข็งนะคะแก้วหนึ่ง น้ำแข็ง1แก้วนะคะ ไม่ต้องพูนก็ได้ค่ะแล้วเราก็กดปั่นได้เลยค่ะ เมนูนมปั่นนะคะเนี่ยใช้โปรแกรมปั่นที่25วินาทีค่ะกดเลยนะคะ หลังจากที่เราปั่นเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวนี้จะใส่ตัวเยลลี่น้ำผึ้งค่ะเดี๋ยวนี้จะใส่ตัวเยลลี่น้ำผึ้งนะคะเราจะตักใส่ลงไปสักประมาณ2ช้อนนะคะ ก็แล้วแต่นะคะเราอยากใส่เยอะใส่น้อย เดี๋ยวนี้จะใส่ลงไปประมาณนี้นะคะ ใส่สัก2ช้อนค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวนี้จะกดปั่นค่ะเอาแค่ปั่นแบบแป๊บเดียวนะคะ คือเอาปั่นให้แค่มีความเนื้อเจลลี่ให้มันแหลกนิดหน่อยค่ะ อันนี้นะคะคือเราก็จะกดปั่นไปแค่นิดเดียวนะคะ เพราะเราต้องการให้มีความแบบเนื้อเจลลี่เขาโดนปั่นแบบแหลกนิดเดียวพอค่ะ เสร็จแล้วเราก็มาเทใส่นะคะ อยากให้มีอารมณ์แบบให้เราเคี้ยวได้อย่างเงี้ยค่ะ เคี้ยวเนื้อได้มีความเนื้อเจลลี่ในการเคี้ยวได้นะคะ อันนี้ก็คือเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเมนูนมสดเจลลี่น้ำผึ้งปั่นค่ะแก้ว 16 ออนซ์นะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะสำหรับแก้ว 22 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะใส่นมสดรสจืดนะคะ ลงมาที่ 7 ออนซ์ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะใส่นมสดนะคะ ลงมาเลย 7 ออนซ์ เสร็จแล้วนมผสมค่ะ เราจะใส่นมผสมที่ 2 ออนซ์ค่ะ ก็ถ้าไม่ได้ผสมกันเอาไว้ก็คือนมข้นจืดนะคะที่ 40 ml แล้วก็นมข้นหวานที่ 20 ml ค่ะ แต่ว่าเพิ่มหวานลดหวานกันได้ตามที่ชอบได้เลยนะคะนี่ก็ใส่ไป 2 ออนซ์ค่ะ นี่นะคะ ก็จะได้แบบหวานมัน แต่ว่าเพิ่มรสเอาที่เราชอบได้เลยนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ แล้วเราก็มาเทใส่โถปั่นได้เลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เนี่ยก็จะมาใส่น้ำผึ้งค่ะ น้ำผึ้งเนี่ยจะใส่ที่ 20 ml นะคะ ก็เพราะฉะนั้นหวานมากหวานน้อยก็จริงๆไปเพิ่มรสเอาที่นมผสมนะคะ ไม่เพิ่มรสที่น้ำผึ้งไม่งั้นแล้วความหวานหอมของน้ำผึ้งมันจะลดเกินไป นี่ก็เทลงมาค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าหากว่าร้านเรามีผงปั่นนะคะ ก็ใส่ผงปั่นลงมาค่ะที่ 1 ช้อนนะคะ 1 ช้อนโต๊ะหรือว่า 1 ช้อนตวงนี่แหละ ใส่เลย แล้วเราก็ใส่น้ำแข็งค่ะ น้ำแข็ง 1 แก้วนะคะ แล้วก็ปั่นที่ 25 วินาทีค่ะ ทีนี้พอเวลาที่ปั่นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาใส่ตัวเยลลี่ค่ะ เดี๋ยวนี้จะใส่แค่ช้อนเดียวก่อนนะคะใส่ช้อนเดียว เยลลี่น้ำผึ้ง แล้วเราก็ปั่นค่ะ ปั่นพอแค่ให้เยลลี่แหลกนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยก็จะมาเทค่ะ เห็นไหมคะ มันก็จะมีความแบบเป็นนม นมปั่น มีเนื้อเยลลี่ แบบที่แบบแหลกๆหน่อยนะคะ ทีนี้เนี่ยก็จะตักตัวเยลลี่น้ำผึ้งค่ะ โปะหน้าไป นะคะ เพราะเมื่อกี้เราใส่ไปช้อนเดียวพอ เนี่ยค่ะ เนี่ยก็จะเสิร์ฟให้ดูแบบ2แบบนะคะ คือเราจะใส่ลงไปรวมกัน ทั้ง2ช้อนเลยก็ได้ หรือเราจะแยกเสิร์ฟแบบนี้ก็ได้ค่ะ สวยๆ อย่างนี้นะคะ ให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่า อ๋อ มีเยลลี่น้ำผึ้งด้วย อันนี้จะบอกว่าตัดชิ้นใหญ่ไป โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กับเมนูนมสดเยลลี่น้ำผึ้งค่ะ เห็นไหมคะ ทำเยลลี่ก็ง่าย มาทำเป็นเมนูนมสดเยลลี่น้ำผึ้งปั่นก็ง่ายค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันดีกว่านะคะ ว่าสูตรนี้เป็นยังไง เดี๋ยวเราชิมแก้ว 16 ออนกันก่อนนะคะ เห็นไหมคะ มันจะมีความแบบมีเนื้อของเยลลี่น้ำผึ้งค่ะ ที่ผสมอยู่ในนมทั้งแก้วเลย เห็นไหมคะ ถ้าสูตรนี้ก็คือจะเป็นสูตรที่เรียกว่าเดี๋ยวพอลูกค้าดื่มอะค่ะ ก็จะมีความได้เนื้อเยลลี่แบบทั้งแก้วเลย อย่างนี้นะคะ อ่ะ มาชิมกัน คือมันหวานหอมมากๆ สูตรนี้ดีมากเสร็จแล้วมีเยลลี่น้ำผึ้งค่ะ พอเคี้ยวแล้วแบบมันหอมน้ำผึ้งเข้าปากแบบ เยลลี่น้ำผึ้งอันนี้ดีมากนะคะ ทำขายเลยค่ะ สูตรนี้บอกได้เลย เราเพิ่มไปเลยนะคะ สมมุติว่าลูกค้าสั่งเพิ่มไปเลยค่ะ 10 บาทอะไรเงี้ย ค่าเยลลี่น้ำผึ้ง อร่อย อ่ะ เดี๋ยวมาดูแก้ว 22 ออนกันบ้างนะคะ แก้ว 16 ออนนี่จะมีความแบบดูดขึ้นมาได้เยลลี่ทุกคำที่ดูดเลยนะ อันนี้ก็ได้ อันนี้เนี่ยจะปั่นแบบให้ความเยลลี่เขาแหลกมากกว่าแก้ว 16 ออน ก็คือเราก็ได้เป็นความแบบมีความ texture อยู่ในปากนะคะ มีเนื้อเยลลี่ค่ะเข้าไป แล้วก็ถ้าเราอารมณ์แบบลูกค้าตักเยลลี่เคี้ยวเป็นก้อนๆเลยก็ได้นี่เห็นป่ะ ดีอะ ดีมาก เยลลี่น้ำผึ้งสูตรนี้นะคะ ไปลองทำได้เลยค่ะอันนี้แนะนำสุดๆเลยค่ะ เพราะว่าทำง่ายแล้วก็สูตรไม่ยากที่สำคัญนะคะ เราทำเก็บแช่เย็นเอาไว้เนี่ยค่ะ ไปเพิ่มมูลค่าให้กับเมนูเครื่องดื่มของเรานะคะ ได้ทุกเมนูเลยนะ ชามะนาวน้ำผึ้งน้ำผึ้งมะนาวโซดา อะไรต่ออะไรก็แล้วแต่ค่ะ ที่มีความน้ำผึ้งเนี่ยใส่ไปเลยค่ะ เยลลี่น้ำผึ้งแล้วบวกเพิ่มเข้าไปเลยนะคะทำขายเพิ่มไปเลยค่ะ อ่ะเนี่ยก็มาแชร์ให้นะคะ ไปลองทำดูถ้าทำดูเราชอบไม่ชอบมาคอมเมนต์บอกกันค่ะ อยากจะให้เน่มาแชร์ความรู้เรื่องอะไรก็บอกมานะคะ เดี๋ยวเน่จะหาความรู้ดีๆ เมนูอร่อยๆมาแชร์ให้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เน่แล้วก็ทีมงาน Oriental Coffee ด้วยนะคะ กดติดตาม subscribe Oriental Coffee Channel ค่ะ กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่เน่มีคลิปดีๆมาอีกค่ะ เดี๋ยวเยลลี่น้ำผึ้งเนี่ยเดี๋ยวเน่จะไปหาเมนูอร่อยๆมาทำเพิ่มให้อีกนะคะ คอยติดตามกันค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ กับเมนูนมสดเยลลี่น้ำผึ้งปั่น 2 แก้ว แล้วก็สูตรการทำเยลลี่น้ำผึ้งที่ง่ายแสนง่ายแล้วก็อร่อยมากๆค่ะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันนะคะ ขอบคุณค่ะ